โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ผมจะมาสอนเกี่ยวกับ การเอา เอาเอ่อ ที่ที่เราขายใน OpenSea อะครับ ในใน chain Polygon ถอนออกไปเก็บไว้ใน MetaMask ของ Matic ของเรานะครับผมในกระเป๋าตังค์ MetaMask อะครับ เดี๋ยวผมจะแชร์หน้าจอให้เห็นเลยนะครับผม เอ่อเพื่อนๆเห็นไหมครับ ก็คือ อันนี้จะเป็นภาพที่ผมแคปมานะครับ สมมุติว่าเวลาเราเข้า OpenSea อะครับ เวลาเราขายอะไรได้ มันจะมีสองส่วน ถ้าเราผมขายทั้ง chain Ethereum กับ chain Polygon ถ้า chain Ethereum เลยอะครับ ในกระเป๋า MetaMask เราอะมันก็จะมีเงินเท่าจำเท่ากันเลย แต่ทีนี้ถ้าเรา ขายใน chain Polygon นะครับ เงินจำนวน สิบสองจุดเก้าแปด ดอลเนี่ยครับ มันยังไม่ถูกโยนเข้าไปใน MetaMask ของ Matic ของเราอะครับ ทีนี้ เราจะทำยังไงที่จะเอาเงิน สิบสอง สิบสอง ดอลกว่าเนี่ยครับ เข้าไปใน MetaMask Matic chain Matic ของเรานะครับ อ่า ผมจะสอนขั้นตอนดังนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูภาพก่อน ก่อนอื่นเลยนะครับ ทุกคนก็ต้องเซต MetaMask ของตัวเองให้เข้าเป็น chain Matic นะครับ แต่ผมจะไม่แนะนำว่าสอนยังไงนะครับ เพราะว่ามันมีคนเขาสอนกันไว้เยอะแล้วใน ใน YouTube ทีนี้พอเราเซตเข้า Matic ใช่ไหมครับ มันก็จะมีเงินเงิน Matic ของเรา ซึ่งเงินตรงนี้มันไม่ใช่เงินที่ที่เราขายได้ที่จะโยนมันเข้ามา ทีนี้เราจะเอาเงินที่เราขายได้ใน OpenSea โยนเข้ามาใน Matic ตัวนี้ครับ ทุกก่อนอื่นทุกคนก็ต้องเซต MetaMask ของตัวเองเป็น chain Matic ก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้น ก็ไปที่ เว็บไซต์ของ ของ OpenSea อะครับ คลิกตรงกระเป๋า แล้วก็คลิกสาไอจุดจุดสามจุดตรงนี้ครับ ใน อี ที เอช Polygon เพื่อเราจะโยนโยนเงิน สิบสอง ดอลกว่านี้เข้าไปใน chain Matic พอเราคลิกเข้าไปปุ๊บ มันจะมาหน้านี้ครับ มันจะมาหน้า Polygon Wallet Polygon Technology ตัวนี้ครับ แล้วมันก็จะมีให้เราเซตกระเป๋า MetaMask ของเรา เราก็เซต Connect ไป เมื่อเรา Connect เสร็จแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็คลิกตรง Polygon Wallet อันนี้มันเป็นตัวล่าสุดของผมนะครับ ถ้าเป็นก่อนหน้านี้ก็คือตรง อี ที เอช ตรงเนี้ยครับ Ether พี โอ เอส ดอท วี อี ที เอช เนี่ยครับ มันจะเป็นเงิน สิบสอง ดอลกว่าของผม ทีนี้ผมจะโยนมันอะเข้าไปใน chain Matic จะโยนมันเข้าไปได้ยังไง ก็คือเราต้องเข้าเว็บตัวนี้ครับ Sushi ทุกคนก็ต้องพิมพ์พิมพ์คำว่า S U S H I dot com ตัวนี้จะเป็นตัว swap เพื่อโยนโยนโยนเงินจากหน่วยตรงนี้ครับ ของ อี ที เอช Ether ตัวนี้เพื่อเอามาเข้า Matic ผมก็พิมพ์ S U S H I dot com ปุ๊บ กด enter app แล้วเราก็มา connect ตัวนี้ให้เป็น Network Polygon Matic เห็นไหมครับ พอ connect เสร็จปุ๊บ อันนี้ของผมมันเงินตรงนี้มันไม่มี อ่า เห็นไหมครับว่ามันจะมี balance อยู่ อันนี้คือเป็นเงินที่ผมโยนมาแล้ว ทีนี้ถ้าเราถ้าเป็นของคนอื่นที่เราจะโยนเงินมาใช่ไหมครับ เราต้องเลือกตรงนี้เป็น W E T H แล้วก็จะโอนมาที่ไหน เราก็เลือกโอนมาที่ Matic M A T I C ตัวนี้ครับ เห็นไหมครับ ถ้าเป็นของเพื่อนๆที่เงินมันยังยังไม่ถูกโอนนะครับ มันจะมีเงินอยู่ตรงนี้ทั้งหมด แล้วก็พิมพ์ตามนั้นเลยว่าเราจะโอนมา แล้วก็กด enter ตัวนี้ครับ ถ้าเราโอนมันมาแล้ว ถ้าสมมุติว่ามันมีเงินอยู่เท่าไหร่ก็ประมาณอย่างเงี้ยครับ แล้วเราก็กด enter เงินโอนมา แค่นั้นเองครับ หลังจากนั้นก็คือเงินมันก็จะเข้า Matic เหมือนผมเนี่ยครับ มันก็จะเข้าเป็นเข้า Matic มาเป็น แต่มันจะ มันจะถูก เงินมันจะถูกลดลงนิดนึงนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆ เห็นไหมครับ ถ้าผมเข้ามาดูใน Polygon Wallet ของผมตอนนี้ ถ้ามันคิดเป็นเงินดอลลาร์ มันจะอยู่ที่ สิบสองจุดสามห้า ดอล ซึ่งจริงๆแล้ว มันจะถูกหักนิดหน่อยจากตรงนี้ ตามหลักถ้ามันเต็มๆก็คือจะได้ สิบสองจุดเก้าแปด ดอลเห็นไหมครับ มันจะเหลือ สิบสองจุดสามห้า ดอล พอทีนี้ พอถ้าโอนมันไปเสร็จแล้วนะครับ ใน MetaMask ใน OpenSea ของเราอะครับ มันก็จะหายไป ในกระเป๋า เห็นไหมครับ มันจะเหลือแต่ อี ที เอช Ethereum อย่างเดียว ใน อี ที เอช Polygon ก็จะหายไป เพราะมันจะถูกโยนเข้ามาในตัวนี้แล้ว เนี่ยครับ มันก็จะถูกถูกโยนเข้ามาใน chain Matic ตัวนี้ครับ เป็น หกจุดเจ็ดสี่ จุดจุด Matic เป็นหน่วย Matic ทีนี้เราจะส่งเงินกระเป๋า Matic นี้ไปที่ Binance หรืออะไรหลังจากนั้นก็ไม่น่าจะยากแล้วครับผม แค่นี้เองครับสั้นๆ เอ่อใครงงสอบถามผมได้นะครับ ขอบคุณครับ